ฮัลโหลอ้นแม่อยากคุยกับหนูว่าว่างเปล่าจ๊ะ
คุยได้จ้ะ
เหรอโอ้แม่เครียดมากเลยนะไอ้วิดีโอที่แม่ถ่ายอะตอนไปเที่ยวกับเพื่อนอะใช้กล้องใหม่ที่หนูส่งให้อะ
เออ
มันถ่ายไม่ติดน่ะมันถ่ายติดนิดๆหน่อยๆเองแม่ถ่ายวิดีโอตั้งยาว
อ๋อไม่
ออกมานิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
มันออกมาเป็นยังไงนิดเดียวนิดเดียว
ก็มันมีภาพนิดเดียวทั้งที่แม่อัดยาวเลยมันเป็น วินาทีเดียวเองอะนะ
เออ
ทำไมอย่างนี้ไม่รู้เนี่ยส่งให้เพื่อนเพื่อนก็อยากดูมันก็บ่นกันใหญ่เลย แม่ก็เลยบอกเดี๋ยวถามลูกก่อน
ไม่แม่ แล้วตอนแม่ถ่ายแม่กดอะไรยังไง
แม่ก็กดเหมือนเครื่องเก่าของแม่ก็กดแล้วก็กดอะลูก
ฮะ
กดทีนึงแล้วก็กดอีกทีนึงให้มันบันทึกไงลูก
เดี๋ยวนะ แม่กดสองที
จ้ะ ถูกเปล่าอะลูก ถูกเปล่าลูก อะไรมาหัวเราะแม่
คือ วิดีโออ่ะกดทีแรกก็คือถ่ายกดทีที่สองคือหยุดแม่กดกี่ที
อ้าว กดสองทีก็นึกว่ากดทีแรกเปิดกดที่สองบันทึกเข้าใจเปล่าลูก
มันก็เลยถ่ายแล้วหยุดไง
ใช่ใช่ว้ายตาย กุ้มเลยเดี๋ยวทำไงดีต้องทริปหน้าแล้วเดี๋ยวต้องไปบอกเพื่อนว่าเพราะเราเข้าใจผิดเองเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วทำไงอ่ะไม่มีรูปแล้ว
ก็ทำไงได้ ก็ความผิดลูกละมั้งที่ไม่บอกแม่ ให้ชัดเจน
ทำไมโพยอ่ะ
<laughs> ลูกแม่ไปวัดเที่ยวเนี้ยแม่ได้หน้ากากอนามัยมาด้วยนะ
อ่ะ
หลวงพ่อท่านพรมน้ำมนต์มาด้วยล่ะเป็นของหายากนะเลยนึกถึงลูกเพราะมันป้องกันโควิดได้ด้วยนะครับแล้วมันทำให้หนูมีสติคิดอะไรเนี่ยก็
ครับครับ ครับ สาธุครับแม่
ให้พ้นภัยได้พระอาจารย์ก็ฝากคำพูดมาด้วยซึ่งดีมากเลยนะลูกท่านบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้น คิดดีทำดีนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าท่านฝากมาบอกว่าอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันห่างกันแค่วินาทีเดียวเลย อดีตกับปัจจุบันเนี่ย มันห่างกันแค่วินาทีเดียว
ครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะจุ๊บๆนะลูก